ในยุคที่เครื่องบินรบมีมูลค่ามหาศาล ยิ่งแพงยิ่งเก่งใช่หรือไม่ แต่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในสวีเดนที่คิดต่าง พวกเขาพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ฉลาด คล่องตัว และราคาคุ้มค่าที่สุดในโลก มันคือ JAS สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินรบที่แม้จะไม่มีงบเท่าสหรัฐ แต่กลับทำให้หลายชาติใหญ่ต้องหันมามอง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก สิบ เรื่องจริงของ Gripen เครื่องบินรบเล็กพริกขี้หนูที่ฉลาดเกินคาด หนึ่ง Gripen ย่อมาจากอะไร และมันทำได้ สาม อย่างในลำเดียว Gripen หรือชื่อเต็มว่า JAS สามสิบเก้า Gripen คำว่า JAS คือชื่อย่อจากภาษาสวีเดน Jakt ขับไล่ Attack โจมตีภาคพื้น Spaning ลาดตระเวน เครื่องบินรุ่นนี้เกิดจากแนวคิดรวมหลายบทบาทไว้ในลำเดียว หรือที่เรียกว่า Multi-Role Fighter ในอดีต เครื่องบินมักแยกประเภท เช่นเครื่องบินขับไล่เช่น เอฟ ห้า เครื่องบินโจมตีเช่น เอ สิบ เครื่องบินสอดแนมเช่น อาร์ เอฟ สี่ แต่สวีเดนต้องการลำเดียวครบ เพื่อลดงบประมาณการบำรุงรักษาและฝึกนักบิน จึงออกแบบ Gripen ให้ตอบสนองทุกภารกิจได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งรบกลางอากาศ ถล่มเป้าหมายภาคพื้น และลาดตระเวนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง จุดเริ่มต้นจากสงครามเย็นและการพึ่งพาตนเอง หลังสงครามโลกสวีเดนยึดแนวทางเป็นประเทศเป็นกลาง แต่ก็รู้ว่าการไม่อยู่ฝ่ายใด เท่ากับไม่สามารถพึ่งใครได้ในยามวิกฤต เมื่อเกิดสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับโซเวียต สวีเดนต้องการเครื่องบินที่ไม่พึ่งอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์บินในภูมิประเทศยากลำบาก เช่นป่า ทะเล ภูเขา บินจากถนนหลวงได้และดูแลโดยช่างเทคนิคท้องถิ่นได้ง่าย รัฐบาลจึงให้บริษัทซาบพัฒนาเครื่องบินขับไล่ใหม่แทนรุ่นวิกเกน โดยวางเงื่อนไขว่าต้องเล็ก เบา ฉลาด และคุ้มค่า เป็นที่มาของโปรเจกต์กริเพนที่เริ่มในปี หนึ่งเก้าแปดสอง และบินครั้งแรกปี หนึ่งเก้าแปดแปด สาม Gripen คือเครื่องบินรบที่ใช้เทคโนโลยี Data Link ก่อนใครในโลก สิ่งที่ทำให้กริเพนฉลาดไม่ใช่ความเร็ว แต่คือระบบแชร์ข้อมูล เรียกว่า ที ไอ ดี แอล เอส ระบบนี้ทำให้กริเพนสามารถแชร์ข้อมูลศัตรูจากเรดาร์ของเครื่องอื่นได้ รับตำแหน่งเป้าหมายจากเรือรบ ยู เอ วี หรือสถานีควบคุมภาคพื้น เข้าร่วมการรบโดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ของตนเอง ลดความเสี่ยงถูกตรวจจับ ทำงานแบบฝูงบินอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare เรียกได้ว่า Gripen คือเครื่องบินที่คิดเป็นทีม ไม่ใช่แค่บินเดี่ยวแบบในอดีต สี่ Gripen มีหลายรุ่น พัฒนาต่อเนื่องจาก C ไปสู่ E ที่สุดล้ำ Gripen เอ บี รุ่นแรก ใช้งานในสวีเดนปี หนึ่งเก้าเก้าหก Gripen ซี ดี ปรับปรุงให้เข้ากับนาโตรองรับอาวุธตะวันตกเช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM Gripen เอ็น จี E F New Generation ปรับยกเครื่องใหม่ทั้งหมด Radar AESA Raven อี เอส ศูนย์ห้า สแกนเป้าหมายแบบ สาม มิติ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Active บรรทุกเชื้อเพลิงกับอาวุธได้มากขึ้น ระบบควบคุมแบบ เอ ไอ plus Sensor Fusion แบบเดียวกับ เอฟ สามสิบห้า เร่งขนาดได้นานโดยไม่ใช้เครื่องเผาไหม้หลัง หรือ Super Cruise แม้จะยังไม่ใช่ Stealth เต็มรูปแบบ แต่ก็ถูกออกแบบให้ตรวจจับได้ยากมาก ห้า ราคาถูกกว่าคู่แข่งหลายเท่า แต่ได้ความสามารถระดับแนวหน้า ราคาของ Gripen E ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อลำ เทียบกับ เอฟ สามสิบห้า เอ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ Eurofighter Typhoon หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ Dassault Rafale ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แต่ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ Gripen ต่ำสุดในกลุ่มเพียงประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ขณะที่ เอฟ สามสิบห้า อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่ากรีเพนสามารถบินได้บ่อย โดยไม่หมดงบประมาณเร็ว หก ใช้งานง่ายมากไม่ต้องมีฐานบินใหญ่ กรีเพนถูกออกแบบให้ปฏิบัติการจากถนนทั่วไปได้ แค่ใช้ทางหลวงเส้นตรง และทีมช่างเทคนิค หก คน สามารถเติมน้ำมัน เปลี่ยนอาวุธ และส่งกลับขึ้นบินได้ภายใน สิบ นาที ในช่วงสงคราม นี่คือ ฝันร้ายของศัตรู เพราะศัตรูไม่สามารถทำลายฐานบินหลัก เพื่อปิดการใช้งานกรีเพนได้เลย มันเหมาะกับการรบแบบกระจายตัวและเคลื่อนที่สูง หรือที่เรียกว่า dispersed operations เจ็ด ไทยเป็นชาติแรกในเอเชียที่ใช้กรีเพน ในปี สองพันแปด กองทัพอากาศไทยเซ็นสัญญากับสวีเดน เพื่อซื้อกรีเพน สิบสอง ลำ รุ่น ซี ดี พร้อมเรดาร์ ระบบอาวุธ ระบบควบคุมการรบ และเครื่องบินควบคุมการบิน Saab สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ซี รวมมูลค่ากว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท กรีเพนของไทยประจำการอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กำแพงแสน และยังเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่แห่งในโลก ที่มีระบบ Command and Control ครบชุด ทำให้ไทยเป็นประเทศในอาเซียนที่มีระบบรบอากาศล้ำสมัยที่สุดณขณะนั้น แปด อาวุธกรีเพนรองรับทั้งของนาโตและของสวีเดนเองด้วย ระบบของกรีเพนถูกออกแบบแบบ Open Architecture ทำให้ติดตั้งอาวุธได้หลากหลายจากหลายประเทศ เช่น เอ ไอ เอ็ม สิบเก้า Sidewinder เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM Meteor คือขีปนาวุธยิงไกลที่สุดในโลก สองร้อย กิโลเมตร ไอ อาร์ ไอ เอส ที คือขีปนาวุธนำวิถีอินฟราเรดจากเยอรมนี อาร์ บี เอส สิบห้า ขีปนาวุธต่อเรือจากสวีเดน นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถี อี ซี เอ็ม Pods Targeting Pods หรือแม้แต่จรวดนำวิถีต่อรถถัง Air to Ground ก็ได้ด้วย เก้า Gripen ออกแบบเพื่อร่วมรบกับพันธมิตรแบบเนียนๆ แม้สวีเดนจะไม่เป็นสมาชิกนาโตแต่ Gripen รุ่น ซี ดี และ อี เอฟ ถูกพัฒนาให้เข้ากับระบบนาโตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ Gripen สื่อสารกับเครื่องนาโตเช่น เอฟ สิบหก Eurofighter ได้ ใช้ฐานข้อมูลกลาง ภาษา และคลื่นความถี่เดียวกัน เข้าร่วมภารกิจระหว่างประเทศ เช่น NATO Baltic Air Patrol ประเทศที่ใช้ Gripen นอกจากสวีเดนและไทย ยังมีบราซิล เช็ก ฮังการี และแอฟริกาใต้อีกด้วย สิบ Gripen แพ้ดีลหลายครั้ง เพราะการเมืองไม่ใช่เพราะแพ้เทคโนโลยี แม้ Gripen จะได้เสียงชื่นชมในประสิทธิภาพ แต่กลับแพ้ในการประมูลหลายครั้ง เช่น อินเดียเลือกราฟาเอล สวิตเซอร์แลนด์เลือก เอฟ สามสิบห้า แคนาดาเลือก เอฟ สามสิบห้า โครเอเชียเลือก เอฟ สิบหก เหตุผลไม่ใช่เพราะ Gripen ไม่ดี แต่เพราะประเทศเหล่านี้ต้องการสร้างความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับมหาอำนาจ เช่น สหรัฐ หรือฝรั่งเศส การซื้ออาวุธจึงไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วย Gripen อาจไม่ได้มีชื่อเสียงเท่า เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้เร็วเท่า เอฟ ยี่สิบสอง หรือบรรทุกได้เท่า เอส ยู สามสิบห้า แต่มันคือเครื่องบินที่ฉลาด คุ้มค่า และเข้าใจสงครามสมัยใหม่ที่สุดในรุ่น มันคือความพยายามของประเทศเล็ก ที่ไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างใคร และในอนาคต เครื่องบินแบบ Gripen อาจกลายเป็นคำตอบสำหรับชาติที่อยากพึ่งพาตนเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังให้ช่องสาระดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ